เดี๋ยวจะพามาชิมซอยจุเนื้อควาย อันนี้เนื้อควายนะครับเนี่ยสีแดงๆเข้มๆเลย อู้ดูตับมันตับมันนี่มากเลย ตับมันแข็ง
ตับก็ได้ตับก็ได้หลาย
ตับมันแข็งเอายังไงซะฮะ
เครื่องต่อเครื่องแล้วนะให้
เอาถือ ไปดูลอง
ตับบักใหญ่บ่
อายุกว่าน่ะ
ลองยก มึงยกให้มึง เห็นปะโอ้นี่ ตับสดๆดินี่ เนี่ยแต่ว่าค่อยตับแข็งนี่เนาะ
เนี่ยมันก็เหนียวดีกว่างัว
เอาข้าวเหนียวได้ไหม อุ่นๆนี่นะ
ผมมีอันนี้อยู่
ฮะ อุตส่าห์เตรียมตัวมาเนี่ย
ตับกล้วยก็หวานเนี่ย
ฮะ
พ่อชิมไหม
เอาเลย
เอาลองให้ผมดูหน่อย
นี่ก็ได้อยู่
ครับ
เอาให้จักเป๊ก
ก็ได้
พอจักเป๊กบ่
พอจะเอาจักเป็กก่อน
อุ่นๆเอาเป๊กๆนี่บ่ได้ละสู้บ่ได้ละ
กินมัน
เอาบ่
เนี่ยเขานี่ไม่
เอาบ่
อันนั้นบอกกิน
กินมันจะแรงนิดนึงกินมันจะแรงกว่าตับวัวนิดนึง
น้ำผลไม้ดีเนาะว่า
ครับ กินมันจะแรงกว่าตับวัวนิดนึงแต่ว่า มัน เอิ้นภาษาอีสานว่ามันแข็งกว่า ภาษากลางว่ามันแน่นกว่า
เอาเนื้อติล่ะลองชิมเนื้อเบิ่ง
ตับมันจะแน่นกว่าแล้วมันจะสีสดกว่า แต่ว่า มันมีกลิ่นแห้งกว่างัว เนื้อควายน่ะ
เลย
ตับควายน่ะ
เขากินแต่งัวสิดอกไอ้
เห็นปะ
มันก็เลยติดกิน
เอาเนื้อใส่น้ำมัน ลองมึง ครึ่งโลซื้อมาครึ่งโลเพราะว่ากลัวไม่กินด้วยกัน
อยู่นี่ตับ เขาเจ้าบ่แพงตับส่ำเนื้อเดะ
ตับก็มีนะ
คนบ่ค่อยกินมั้ง
คนซื้อบักหลาย
มันกินแต่เนื้อ เจียวเด้เป็นไงเจียว
เครื่องปรุง ไม่เป็นไร ดูหวาน
ก็เป็น
ก็ใส่หยังบ่ ใส่นั่นลงไปอีกแล้วไอ้นี่ขมๆนั่น
มันใส่พริกไทยใส่พริกไทยบ่พ่อ
บ่ ยัง
เขาเจ้าต้ม
เอานั่นลงอีก
เพี้ยเป็นน้ำมาให้เดะ
อ๋อ
เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดคือบ้านเรา
แต่ว่าเนื้อบ่มีกินแต่ว่าตับมีกิน
เดี๋ยว
บางเนื้อใจบางเนื้อบางเดียวมัน
รอ
เนื้อสดๆนะ
แต่เนื้อนี่
นิ่ม
นิ่ม
นิ่มดีไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นคาว แต่ตับนี่กลิ่นแรง จังไง
ใช่เหม็น
ส่วนผสมเราใส่อะไรบ้าง พริกไทยแหละต้องมีพริกไทยแหละ
ไม่มีหรอ
มันเป็นกลิ่นอะไรหอมๆอ่ะ
ไม่รู้มันทำ
ข้าวคั่วป่ะ
เออถ้าเดี๋ยว
ข้าวคั่ว อยากให้ทุกคนมาลอง เป็นออกหวานๆแต่ว่ามันดับ มันละมุนอ่ะ แต่ว่ามันคนละ feel กันกับอีสานเนาะอีสานมันก็ขมปีเนาะ
ปี
นี่เด้เพีย
พ่อไม่กินขมปี
คือบ่เอาเพียใส่
ว่าเรื่องคนอีสานน่ะผู้ใดเห็นหยังกินก็กินได้เหมือนล่ะ
ดี
เห็นไหมเจ๊ <laughs> กินยังเหรอ
ไม่ใช่รสดีสิ
ใส่รสดีป่ะครับ
นิดหน่อย
อ๋อนิดหน่อยใส่รสดีนิดหน่อยกินรสดีกินรสดี
รสดี
กินรสดี
โอมไหน
กินรสดีแล้วใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลนิดหน่อย น้ำตาลทรายแดงประมาณครึ่งช้อน
ครึ่งช้อน
แต่นี่มันเป็นเพี้ยหัวดี
ใส่ซิมึง
มันจะออกหวานหวาน
เอาเลย
ฮะ
เอาเลย
บอเธอเคยซิมแก้วเหนือบอ
อิ่ม อิ่ม
ซิมึง
ท้อง กินเลย
แต่ผมชอบตับควายมันแน่นมันแน่นเนี่ยเบิ่งไกลๆซูมมึง
จิ้มอยู่
ถ้าเพี้ยหัวดีนี่ต้องรู้จักเจ้าของเขียงเขาจะเอาให้กิน ถ้าเรานะไม่รู้จักเจ้าของเขียงเราจะได้กินเพี้ยขี้
เพี้ยแก่
อ่า
ของดีๆก็เอาขี้มาใส่
อ่า
เนื้อเนี่ยหอมแต่ตับจะมีกลิ่นแรงกว่าวัวนิดนึง
อืมตับควายจะมีกลิ่นแรงแต่เนื้อจะใจได้
หอม
แต่ทำไมตับควายใหญ่จังเลย
เจื้อนี่ ตับควายจะใหญ่หรือตับงัว ควายต้องมันตุยอ่ะฮะเนาะ
อืม
หอมมันโผล่มันไงโผล่มันไง
เออ เออ เออโผมันใหญ่บนห้องโผมัน
เหมือนตับหมูเลยไปเบิ่ง
เออคล้ายๆ มันจะเป็นกีบใหญ่ๆเลย
ค่ะ
ตับนั่นน่ะ
ตับนะอันนี้ก็ตับกีบใหญ่เหมือนกันนั่นแหละแกถาม
ไปซื้อตับควายบ่มาเฮ็ดคลิปไม่ได้กินจุตับไหม
นี่อะไรนะ
เอิ้นพ่อใหญ่หนอมานำ
บ่อน
เราเชียงใหม่เนี่ยวัวไม่ค่อยมี
อืมวัวมีอยู่แต่มี
โอ้
มีแต่มีน้อย
น้อย
กินแต่ควาย
ใช่
ใช่
ควายไป
ส่วนมาก
เยอะ
นายฮ้อยเขาเจ้าก็กินควายเดะเขาเจ้าบ่กินวัวเดะ
<laughs> กินควายหมอ <laughs> มากินควายหมอกินงัวหมอ ลำก็
ผมเชื่อว่า ถ้าผมทำแจ่วเพี้ยอีสานอ่ะ
อืม
บอกให้กินบ่ได้เลย
อืมแม่นกินได้สักคนอ่ะ คนอีสานคนเหนือจะกินของคนอีสานได้สักคนอ่ะ
ขมปีเลยแล้วขมแล้วเผ็ดพร้อมเผ็ดนำ
แม่น
เข้าห้องน้ำ
น้ำหลายแล้วมันจะน้ำน้อยเดียว
เผ็ด
ห้องน้ำอยู่นี่ใช่ไหมพี่
เนาะ
อะไรเลย
กินจนเผ็ด
เข้า
เออ
จนแสบท้องอ่ะ
ครับเข้าไปเลยแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้ายนี่เดียวที่ไฟนะฮะที่เครื่องซักผ้าฮะ
เครื่องซักผ้า
ใช่ใช่ แม่มาส่งมาลูก
ตับควาย
ไปอย่างเออเปิดแล้วเอา
มันจะมีความแน่นมาก
อยู่ข้างเครื่องซักผ้า
คำภาษาอีสานกับแคนอ่ะมันแคน
อืม
ภาษาเหนือเรียกอะไรถ้าเรียกว่าอะไรมันแน่นอ่ะ
แน่นอ่ะ
มันแน่น
มันแน่นอ่ะมันแค้นอ่ะ
มันแคน
มันแน่น
เออมันแค้นมันแค้นอ่ะอันนี้น้ำพริกหัวหอม
มันแคน
กินเลย
ซอยจุเนื้อควาย ควายอีสานบ่มีควาย
อืมเป็นแบบนี้
หากินยาก
หากินยากควาย
แต่บ่ตาย
อัน
อืม
ถ้าไทยเหนือก็วัวหากินยาก
ไม่มีใครกล้าไม่ มีใครกล้าล้มควาย
อืมควายมันตายยาก
เออนั่นแหละ
อืม แต่อีสานเพิ่นเลยบอกกินกันเพิ่นเอาง่าย
แต่ภาคเหนือมีแต่ควายเพราะว่า
ๆเออควาย
เนื้อควายมันอร่อย
แม่นเนื้อควายมันกลมกล่อมมัน
แต่ผมชอบเนื้อมันนะแต่ว่าตับมันจะมีกลิ่น
มันใหญ่ครับมันเบิ่งใหญ่
ครับ นี่
ป้อนไปไหนโอ้ไปไหน
ก็จะละมันนะกับมันบ่ได้นะฮะหลอก
ครั้งแรก ที่กิน ซอยจุกับแก้วหวานเนาะเจ๊เนาะ
ลำก่อ
มา
ลำก่อพี่จู้ก็จะแบบพี่นั่งบน
น้องนี่มันนี่ เอาจักเปียกเดียว
เอาเราไม่กินพี่ ไม่กิน
ไม่กินสักทีตั้งแต่เกิดมาเลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ไม่กินเลยพี่
ผมจะพูดเรื่องนี้ให้ฟัง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มันมีผู้หนึ่ง
มาอีกแล้ว
มันมีผู้หนึ่งนอนอยู่ดีๆนี่แหละแต่เลยไปหนูซื้ออีกเทียนนึงไปต่อแถวน้ำเขาอยู่ถึง มองไปหายมมาบัน
โอ้
เนี่ย
บัดนี้
อ่า
ยมมาบันเลยถามว่าเป็นอะไรตายวะท่าน
เออ เออ
แต่เลยว่าอยู่ดีๆกับผมก็มาอยู่นี่วะท่าน เลยถามว่าเป็นคนเที่ยวไหมบอ
อ๋อ
เป็นคน
ดื่มไหม
เล่น ผู้หญิงไหมบอกินเหล้าสูบบุหรี่ไหมบอว่าสั่งกันตายแล้วไม่ต้องไปไม่ต้องกลับไปหรอก
อ่า
อันนี้เรื่องตลก เพราะว่ามันกลับไปกับว่ามีความหมายนะว่ามีสีสันในชีวิตนะ
มันไม่เอาอะไรนะ
ไม่เอาอะไรสักอย่างเลย เป็นคนดีเกินไปนั่นแหละความหมาย อร่อยอยู่ มันกับเขากันดีแต่ว่ามันหวานนะ
นั่นเราบ่เคยกินเนาะ
เขาติจูนกับเกียวเขาอันเก่าเขาจังในบ้านนี่เขากินเจียวเนื้อเหรอ
เอาบีใส่
มันมีแต่
ไม่แม่หมายถึงว่ากลับไปบ้านไหมเขาจะไปจูนกลับจังในบ้านนี่
อืมเออมาติดใจเหนือแล้วนะ
ไปใจเหนือได้บ้านนี่แก้วหวาน
อืม
เอาอะ
เอาเลยพี่มา
เอาเลย เอาเลยกินให้อิ่มเลย
เต็มที่เลยพี่
กูจะเอาเข้าไปลูก
เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบ
แต่
เรื่องผู้หญิงเนี่ย
เพียบ
เยอะ
เพียบนี่หน้าตาดีด้วยนะ เอา บ่มันกันแล้วยังเดี๋ยวอยู่น้ำกันยังเดี๋ยวเบิ่งกันเห็นไหมเห็นไหม
อยู่ในสังคมกัน
ข้าวเหนียวร้อนๆเข้ากับเนื้อซอยจุนะพอเนาะ
ครับ
นี่ ถ้าเจอแก้วขมเด้ออย่างจะเริ่มแก้วหวานนะมันมาเตี๋ย
มันหวานมันเลยมีกลิ่นซื่อ
ฝรั่งที่แรกก็
คันขมนี่บ่มีสิบ่มีกลิ่น
กินไม่เป็นแหละ
มันมีกินควาย
เจอแก้วขมอีสานเข้าไป ได้ถามหาแต่แก้วขมมาฝรั่ง แก้วขมบ่มีบ่แก้วขมบ่มีบ่พุ่นแล้ว
ฝรั่งมาไปมันไปอยู่อีสานเยอะฝรั่งอ่ะ
ร้านดังๆที่อยู่สารคามร้านลำชีหน้าบิ๊กซี
อืม
ถ้าใครมีลูกหลานไปเรียนอยู่มมสเนี่ย จะรู้จากร้านนี้ ลำชีหนึ่ง
อืม
ลำชีหนึ่ง
อร่อยไหมพี่อร่อยเลย
เนื้อมันสด
เปิดได้ป่ะ
อ๋อ
เขาจะ
มือมันจะได้
สมัยก่อนอ่ะเขาจะล้มวัวตรงข้างหลังแล้วก็เอามาขายข้างหน้าแต่ทุกวันนี้ทำไม่ได้
อ๋อ
ต้องไปโรงฆ่าสัตว์
พิษ บ้านเรามีอยู่มีแบบลักลอบมันอยู่
ครับ แต่ทางนั้นต้องทำให้ถูกเพราะว่ามันตีในเมือง
โหเด้
อืม
มันอยู่หน้าบิ๊กซีเนาะ เขาเลยมีชื่อเสียง นักศึกษาไปกินซอยจุ้นี่แหละ
ต้องแสนะ
ผู้หญิงสวยๆเนี่ย เจเอ็มก็กินนะ
ที่เข้าไปเจอเจเอ็มนั่นเลย
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ได้เจอตอนซอยจุ้ก็ว่าเป็นปอบต้องไปเจอตอนซอยจุ้ไหม
อ๋อ
อืม
เจเอ็มเนี่ยลาบเลือดเนี่ยเจเอ็มซดผมซดเจเอ็มก็ซดเหมือนกันเลย
อืม
เป็นห้องก้อยเนาะกะ
ก้อยแล้วพี่ก้อยก็ลาบเลือด
ก้อยกะลาบเลือดอะ
ลาบเขาเรียกว่าอะไรซกเล็กบ่ซกเล็ก
ซกเล็กอืม
เลือดเทใส่
อืมอืมอืม
เป็นน้ำเหมือนเนี่ยนะซดเลยสดๆเลยโ
สดๆเลยนะ
อืมมันกินมาได้
หดไหม
โหดโหด
มันกินมาได้
อีสานโหด
เป็นเหนือจะโหหรืออีสาน
เอ้า โหดไม่โหดเอาเวลาบ้านงานอ่ะขุดดินลงเป็นหลุม ปูหนังวัวลง
อ๋อ
ทำเอามือทำให้มันเป็นถ้วย
อืม
ปาดเนื้อลงนั่นนี่นี่นี่ลง
คน
คนกินตรงหลุมนั่นแหละ
ชุดเลย
ไอ้คนปาดเนื้อก็ปาดไอ้คนกินก็กินเนี่ยนะ
แต่
โหดไหมล่ะ แต่อีกอย่างหนึ่งก็ใส่ตรง
อะไร
เอาเลย
ซี่โครงเลย
แกะเลย
เอาเลยแกะเลย
แต่ภาคเหนือนี่ ลู่เลือด จะเอาไปคั้นกับ
จะ
เอา
เหมือนลาบเป็ดอ่ะ
ตะไคร้ตะไคร้
ไปใบตะไคร้ใบ
เหมือนเป็ดอ่ะ เอาไปตีเหมือนเป็ดอ่ะเลือดเป็ดใช่ไหม
ตะไคร้
ใช่ใช่ตีจะใคร
ให้มันไม่คาว
มันจะใครใช่ใช่พี่
ตะไคร้
อ่าใช่ใช่
ตะไคร้
แล้วทำให้สุกแล้วมาเทใส่ป่ะ
ไม่
ไม่
สุก
ไม่สุก
ไม่สุกแล้วเทใส่อ๋อมันซกเล็กแต่ว่าต้องไปตีตะไคร้ก่อน
เหมือนซกเล็กนั่นแหละ ใช่
ไม่ให้มันข้าว
เอาไป ขยำขยำกับนะ
ถ้าคนอีสานบอกเสียรสชาตินะเด็ก
นะ
<laughs> มันต้องสดๆเท่านั้นนะ
เอาไปเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้มันมาใหม่ใส่นม
เอาพริกไหม
ที่จริงพวกผมกินเพี้ยเนี่ยไม่ต้มนะ ไม่ต้มเลย
อืมบ้านนี้ต้ม
อืม ต้ม
แต่ว่าต้องเป็นเฉียงเนื้อที่ไว้ใจ
ที่ไว้ใจได้
อ๋อ
แต่ถ้าไม่ไว้ใจเนี่ยบางร้านเนี่ยรีดออกมาเป็นหญ้าเลยดิ
อันนี้ก็ไว้ใจ
มันแก่โพด
อ๋อ
มันแก่เกินมันแก่เกิน
แต่ถ้าไม่แก่นี่โอ้กินไม่ได้ดอกแต่ถ้ามันแก่กินไม่ได้
แต่บ้านเราเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นเพี้ยเนี่ยเพี้ยหัวดีเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครได้ถ้าไม่รู้จักเจ้าของเขียงนะจะซื้อแพงแล้วเขาจะแบ่ง
อันนี้เพี้ยหัวดีไหมนี่
ใช่อันนี้เพี้ยหัวดีมันจะออกหวานหวาน มันจะหวานไปกับ
เทไปเอาน้ำปลาไหมเทให้ขั้ว
มามา
ปลามาใส่บ่เลี้ยวห่อดอก ทีนี้
อย่างก็เอาอย่างก็
ป๋า
ไม่มันหวานไงกินไม่ได้
อ๋อเออเออเอามาเลย
ผมกลัวว่ากลับบ้านไปผมจะจูนกลับไม่ได้นะ
อ๋อได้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 
อ้าวนี่มาอีกแล้ว เกาหลีมือนี่เป็นเกาหลีมือนี่ กลิ่นหอมรับประทานง่ายแต่ว่าเวลามันกลับตีกลับอะ
เมา เรียบร้อย
เรียบร้อย โลกหมุนกลับ
โลกหมุนครับ
พัดลมหมุนกลับด้าน
ไปเที่ยวเป็นไงบ้างพี่ครับ
ที่ไปเที่ยวรู้สึกว่า
ไปเที่ยวรู้สึกว่า
มันสนุกแต่ว่าเรามันเหนื่อย
อืม
ถ้าเราได้นอนก่อนอ่ะเราไปตอนหัวค่ำเนาะแต่เรากลับมามันจะมืดเลย
อืม ใช่ใช่
ดีแล้วแต่ที่ได้ไปตอน เนี้ย
ตอนบ่าย
คนเยอะ
ขอหวยไหมพี่
อะไรนะ
ขอหวยไหม
เลย
ซื้อมาตั้งหลายใบ
อะไรอ่ะ ที่วัดดอยคำนะ
บะคอเหรอ
ปกติผมเป็นคนไม่ซื้อ ปกติผมเป็นคนไม่ซื้อ
มันไกล
หวย
ไกลเกินเผื่อถูกสองใบอะไรแบบนี้ขี้เกียจมาแค่
มันเลยบอกขอมาบนอ่ะ
เอาตีขึ้นตัดเบิดถุงเลยป่ะพี่อะเอ้ยบี
กินเลยกินเลย
มันบ่ขมป่ะ
บ่
บ่ขมแล้วมัน
ก็ใส่น้ำปลาใ
ใส่เยอะๆใส่นี่อีกพี่ผงอีก
ส่ข้าวคั่วอีกตัวให้มัน
ข้าวคั่วใส่
ข้าวคั่วบ่
ข้น
ข้าวคั่ว
เอาควร
อืม
ข้าวคั่วบักพริก
อืม
คนอีสานเป็นคนกินทุก
พี่ก็บ่เผ็ดปานใด
มาแล้วขมมาแล้ว
รสเลยค่ะ
นี่
ขมมาแล้ว
เค็ม
ขมแล้วบัดนี้
ขมแล้วบัดนี้
เค็มหวาน
ผมยัง
นี่ขมมาแล้วเดี๋ยวจะให้พ่อลองชิมดู
ผมว่า
ให้ชิมดูจักคำหนึ่ง
เออ
พริกแต้มีอยู่
ลองดู
ลองดูบ้านผม
อู้พริกแต้มีอยู่
มีอันนี้เหรอ
มาเจ้ยพริกแต้ผงอ่ะ
เอาหมดละ
แล้วข้าวคั่วบ้านผมอ่ะจะไม่ละเอียดอย่างนี้
แม่นข้าวคั่วมาเป็นเม็ด
มันตำไม่ใช่บดไม่ใช่เครื่องปั่นอันนี้เครื่องปั่น
อ่า นี่แบบ
ดู
เอาใส่
ใส่พริกใส่พริกใส่พริกขมแล้วเหรอ
ยังไม่สำเร็จ
ฮะใส่ก่อน
เอาใส่ก่อนนะ
ลองดูลองดู
เดี๋ยวจะให้พ่อลองจวดดู
ลองดูลองดู
อืมลองจวดดูค่ะเนาะ
มันเหมือนไอเนี่ยมันเหมือนอะไรใส่กาแฟเรียกอะไร
อ๋อ
อะไรนะ
ข้าวไปเมะ
Coffee-mate เหมือน Coffee-mate เนี่ย
ละเอียดเนาะ
ปั่นแล้วปั่นเครื่อง คนไทยมันแตกเด็
เอาเลยเอาแตกๆเลย
ที่จริงมันต้องคนต้องใส่น้ำอุ่น
แล้วบอกพริกใส่อีกเลยให้มันเข้มข้น
แต่มันอุ่นหัวข้าวคั่วมันจะเหนียว
อ๋อให้พ่อแกกินก่อนใส่บักพริกแล้วก็ไม้ข้อมบูทนแล้วสอดหลังข้างกันไปพุ่น
เออลองชิมเบิ่ง บ่เผ็ดปานใดดอก
<laughs> เอาจัดไปพ่อ
ชิมดูชิมดู
นี่คือบ้านพวกผมที่จริงเพี้ยมันต้องมา
เหรอ
ประมาณนี้
แต่ว่า
ขมหรือยัง
ประมาณนี้ใช่ไหม
อันนี้ประมาณนี้เอาชิมดูชิมดู
อืม
ชิมดูเอาชิมดู
ประมาณนี้
เออประมาณนี้
ก่อน
ไปบ้านเขาเป็นเรื่องซี
นี่ยังน้อยไป
อืมขมขม
ว่าไปอีก
นี่ยังน้อยไป
<laughs> ขมตายไม่เอาเรื่องอ่ะเป็นยังไง เจอบ้านผมอ่ะ
อืมขม
บ้านเขาเป็นอย่างนั้น เป็นพี่
อืม
ขมปีเลยไหม
ผมไปเลย
นั่นแหละ
พี่อะมันจะขมกว่านี่เห็นไหม
บ้านพวกผมเนี่ยจะเค็มนำเค็มเผ็ด เค็มเผ็ดแล้วก็ขม
แค่นั้นอะ
ถ้าเนื้อบัวไม่มีขมก็คือไม่ใช่บัว
บ้านไปกินเนี่ย
กินขมจริง
แต่บางคนกินเปรี้ยวนะ เป็นเนื้อมะนาวอ่ะเป็นแก้วมะนาวอ่ะ
ๆอืม
อืมกินมาเหมือนกันเนาะ
อันนี้มันต้องเป็นหมูแล้วเนี่ยอันนั้นต้องเป็นหมู
อืม
อืมอืม
แต่ถ้าเป็นเนื้อมันต้องขมอย่างเดียวขมเค็ม
ใช่เลย
คำเดียวใช่ไหมคำเดียว <laughs> คำเดียวไม่บายเลย
คำเดียวหนีกันหมดอะ
แต่ก็ได้แต่ก็กินได้อยู่
ไหนลองกัน โอ้ดูตับครับ ตับ
เอามาให้ผมมากินเนาะ
อืม
งานที่แรกมันหวานเนาะเดี๋ยวลองผม
เรียกไอ้อ้วนมาเรียกไอ้อ้วนมาไอ้อ้วนโอ้ย
อ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ย นักรบบาดเจ็บ
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน
ไม่มีกลิ่นคาวเลยมันเนี่ย
ไม่ได้ไปเอวก็เป็นสักกรรม
เพราะว่ามันมีเผ็ดแล้วดิอันนี้มันไม่มีเผ็ดเลย
เอออืม
ใช่ใช่
ไอ้อ้วนมันไม่เห็นเชียงใหม่ละ
เดี๋ยวพามาใหม่
ทำเหนือไม่ถูก
ผมมีแผนว่าจะพาเนี่ย ทีมงานเนี่ยไปเที่ยว ไอ้ฝั่งลาว
อ๋อ
ค่าข้ามคนละ70-80เอง
อ๋อ
นั่งเรือไป
อืม
70กับ70เดี๋ยวให้มันทำสวนน้ำเสร็จก่อน รู้จากวิธีไปแล้ว
ในที่เราอ่ะเราเป็นสวนน้ำ
คาสิโน
เขาจะทำเป็นตลาดน้ำอ่ะเป็นสวนน้ำเป็นตลาดน้ำ
อ๋อ
อืม
ถ้าไปอย่างเงี้ยมันจะมีแค่คาสิโน
อืม
แต่ถ้ามีตลาดน้ำ
จะมามีที่เล่นเนาะ
มีตลาดน้ำมันจะมีสาวๆให้ดูใช่ไหมมันเขามีคนเดินใช่ไหม
อ๋อ อ่า
หน้าตาแบบนี้ไปปุ๊บเนี่ยเขาว่าเป็นคนจีนเลยนะเนี่ย
อืม
อืม
เนี่ย
กือ
สาวๆนี่ลุมล้อมเลยนะเนี่ย
อืม
ตีๆอย่างเงี้ยพวกผมมันไม่ใช่ตีพวกผมมันลาวขอรอเลยล่ะเนี่ย
ดีว่าไป
<laughs> โอ้อร่อยครับอร่อย เนื้อควายหาไม่ได้กินหลายปีแล้วตั้งแต่ไปนั่นแหละ10 ปีแล้วมั้ง แถว
อืม
อืม
บ้านไม่มีเลย
ไม่มีเลยพี่
หากินอยู่แต่มันไม่มี
อืม
ไม่รู้ว่าเขาไป
เนื้อควายนะ
ล้มใช่เขาไม่กล้าล้มมันตายยากอย่างว่าเลย
อ๋อ
กว่ามันจะนั่นเนาะ
อีสานเป็นคนใจซ้อนนะเรื่องฆ่าสัตว์น่ะ
ใช่
อืม
ละเอียดอ่อนเนี่ยคนอีสานน่ะ
แต่อย่างที่ตายเว้ยเขากินนะ ปลาเยี่ยนปลาลิ้มอย่าปลาทุกชนิดปลาข้อปลาอย่างเงี้ยนะเนี่ย
ครับครับ วัวมันก็แป๊บเดียวเนาะ
อืม
ทีเดียวมันก็ล้มแล้ว
ควายนี่สองนัด
ควายยังตายยาก
มันร้องเลยเนี่ยปัญหาคือมันร้องเลย
ไอ้พิมพ์มาเหมือนกันเนาะ
ใช่พี่
อู้อู้อู้เนี่ยผม
หญิงมันมีลูกน้อยทำให้ลูกน้อยมันจะห้องแล้วมันจะเป็นสัญชาตญาณของมันแล้วลูกน้อยมันห้องเหมือนลูกเขาอ่ะ
ครับนั่นแหละ
อืม
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
อืมโอ้อีสานเลย
ไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย ไอตัวเล็กอะ
ยังหมดแล้ว
ตัวการ์ตูน
อืมอืม
อยู่กับยาแล้ว
อยู่กับยายดูทีวีกะ
อ๋อ เลี้ยงง่ายเนาะ
อืมเรียงไง
แม่ลงไปจากรถเนี่ยแทนที่คนอื่นจะร้องไห้ที่ถ้าเป็นลูกคนอื่นใช่ไหม
ครับ
อันนี้อยู่กับพวกผมสองคนอ่ะมองซ้ายมองขวาไม่ร้องเฉยไหม แล้วแม่ก็เอามือถือไปด้วย
แม่จ๋า แม่จ๋าว่ะ
ครับ
ไม่ร้องไห้เลี้ยงได้ง่ายอยู่
อืม
แต่ถ้าเป็นคนอื่นเด้อแม่ลงจากรถเอามือถือไปไม่มีที่ดูเนี่ย
ทำอะไร
ร้องไหมร้องนะลูกคนอื่นอ่ะร้องนะอันนี้ไม่ร้องนะ
ลอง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 
อืม
ติดผมเฉยเลยไหม เลี้ยงง่ายอยู่เลี้ยงง่ายอยู่
แต่มามันก็ได้ไปปอบ <laughs>
เลี้ยงง่ายอยู่ ยังไม่กล้าเอาน้องกับเจ๊แอมก็เพราะว่ากลัวเลี้ยงยากนี่แหละ เพราะว่าเดินทางเนี่ย
เออ
ยังเดินทางอยู่ไง
แม่น
อืม
ใช่แล้วเดินทางบ่อย
เดินทางบ่อยคุณท็อปอะ
ถ้าไม่เดินทาง จะมีอยู่แต่ว่า กลัวว่าเราไปเขาอยู่บ้านอย่างเงี้ย
อืมอืม
ระแวงกันเลย
อืมมันไปคนเดียวเนาะคนหนึ่ง
เดี๋ยวให้มันถึงเวลาก่อน
หนึ่งก็เลี้ยงลูกคนหนึ่งก็ไปตั้งหน้าอืมมันห่วง
ได้ ผมมันไว้ใจไม่ค่อยได้ด้วย
มันพอวงหน้าพอวงหลัง
มาเลยเหรอ
มาแล้ว
โอเคครับ
มาแล้ว
เย็นไหมอากาศเย็นไหม
ผมขอกินข้าวก่อน
เริ่มเย็นแล้ว
เริ่มเย็นละเริ่มเย็นละ
อืมอืมเดี๋ยวได้
เริ่มเย็นแล้ว
แต่ไม่มีลมเมื่อวานมีลมไหม
ลอง
วันนี้ไม่มีลม
ไม่มี
อืม
ไม่มีพี่
แต่มันก็ค่อยเย็นไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่อากาศอุณหภูมิจะลดลง
ใช่ใช่
แต่ขึ้นไปบนอันเนี้ยอะไรนะ
ธรรมชาติดอยเทพอ่ะ
หนาวเลย
จ๊ะเอ๋
ไปยืนอยู่ตรงชมวิวอ่ะหนาวเลยแหม
อืมอืมใช่เหรอ
ครับ
แต่มาอีกฝั่งนึงร้อนนี่ทีนี้
อ่า
ฝั่งเดินลงอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่เป็นอย่างนั้นนะ งงเลย เดินเดินลงมาอีกฝั่งหนึ่งร้อน เดินไปอีกฝั่งชมวิวหนาว